สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ดรชาลอนะครับหรือพันตำรวจโท ดร ปรัชญากมลนิธรรมนะครับมาพบกับท่านในช่วงของ นิติกรเสวนานะครับ ประเด็นวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเอฟเฟกต์ผลพวงจาก กรณีเรื่องของคำวินิจฉัยของกปคตรเกี่ยวกับเรื่องของการเพิกถอน การจัด สายงาน นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และข้าราชการตำรวจให้ความสนใจ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลังจากที่กปคตรมีคำวินิจฉัยมา อีกหนึ่งวันนะครับตรก็มีหนังสือสั่งการให้เลื่อน นะครับการแต่งตั้ง และก็ให้ไปพิจารณา การจัดลำดับอาวุโสใหม่ นะเพราะมันกระทบจากเรื่องของกรณีที่ สบห้านะครับสายการบินนะครับสายนักบินเนี่ยได้ ร้องทุกข์ต่อคณะกรรมการกปคตรและมีคำวินิจฉัยออกมานะครับว่าการจัด ลำดับนะครับหรือเอาสายบินนั้นไปอยู่ใน กลุ่มเฉพาะ กับสบห้าที่ไปอยู่ในกลุ่มเฉพาะมากเกินไปไม่ได้มีการเติบโตนั้น ปรากฏว่ามันมันไม่ชอบมันไม่มันขัดต่อพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขัดต่อรัฐธรรมนูญ ทีนี้ <coughs> คำวินิจฉัยนะครับของกปคตร ตามมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กับคำวินิจฉัยเรื่องดังกล่าวนั้นถือ นะครับให้เป็นที่สุด ก็มีประเด็นตามมานะครับในที่ประชุมก็พยายามคุยว่าเอ๊ะ คำว่าถึงที่สุดนี้เนี่ยฮะ มันยังสามารถเดินต่อไปได้ไหมอ่า ยังเดินต่อไปได้ไหมถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่พอใจในคำวินิจฉัย เอ่อ คดีนี้ นะครับ เรื่องนี้ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเขียนไว้นะครับวรรคท้าย คำวินิจฉัย ให้เป็นที่สุด มันจะมีประเด็นที่น่าพิน่าพิจารณาอยู่สองประเด็นประเด็นแรกคือคู่กรณี นะครับเป็นผู้ร้องทุกข์แน่นอน เขายังสามารถที่จะยื่นเรื่อง ดังกล่าวให้กับหน่วยงานภายนอกตรวจสอบ ความชอบด้วย คำวินิจฉัยได้ หน่วยงานภายนอกก็คืออะไรครับก็คือศาลปกครองสูงสุดเพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนนะครับคำวินิจฉัยนั้น ถ้ากปคตรมีคำวินิจฉัยแล้วนะครับให้ไปยื่นฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุด แต่ทีนี้หน่วยงานล่ะ หน่วยงานเนี่ย จะใช้สิทธิ์ในการยื่นฟ้อง ต่อศาลได้หรือไม่ และถ้ายื่นแล้วเนี่ยจะไปที่ศาลต้นหรือ ศาลปกครองสูงสุด อันนี้น่าสนใจ นะฮะ ก็ไปหาข้อมูลให้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านผู้กำกับเองก็สอบถามมาว่า ถ้าเกิดคำวินิจฉัยนี้มันกระทบต่อการบริหารภาพรวมเนี่ย นะ จะมีวิธีการที่จะนำเรื่อง เอ่อคำวินิจฉัยดังกล่าวนั้นเข้าไปสู่การพิจารณาของศาลได้หรือไม่ อ่ะ ประการแรกมาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า คำวินิจฉัยที่ กบคตรนั้นวินิจฉัยนั้น จะมีองค์ประกอบอยู่สาม สามอย่าง นะจะมีองค์ประกอบในการ ร่างคำวินิจฉัยอยู่สามอย่าง อย่างแรก ข้อกฎหมาย นะครับข้อกฎหมาย ที่สอง ข้อเท็จจริง สาม ข้อวินิจฉัย ถ้าเป็นเรื่องของการ วิเคราะห์หรือว่ามีการนำเสนอ นะฮะแล้วก็วิเคราะห์มาแล้ว นะครับเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเมื่อไหร่ ต้องยุติ นะครับและถือให้เป็นที่สุด จะไม่มีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบ การใช้ดุลพินิจใน ข้อเท็จจริง ของคณะกรรมการชุดนี้แล้วถือว่าเป็นข้อยุติ ดังนั้นเนี่ยถ้าชี้ขาดในข้อเท็จจริงแล้ว ครับ <coughs> ขอแพ้ <coughs> นะเอาไปฮะ หน่วยงาน ไม่สามารถที่จะนำเรื่องดังกล่าวนั้น ไปฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นได้ ฟ้องฟ้องปกครองต่อศาลปกครองนะฮะแต่ต้องเริ่มต้นที่ศาลปกครองชั้นต้น นะ แต่ทีนี้ ถ้าเป็นเรื่องของกระบวนการนะ เออ ถ้าเป็นเรื่องของเทคนิคกระบวนการ นะครับทำไม่ชอบตาม ระเบียบหรือตามข้อกำหนดหรือตามกฎกบคตรเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับถือว่าเป็นข้อเทคนิค นะที่กระทบต่อเรื่องของการจะทำคำวินิจฉัย อันนี้สามารถยื่นต่อศาลปกครองชั้นต้น เพื่อให้มีการเพิกถอนกระบวนการหรือคำวินิจฉัยนั้นได้ เพราะว่า ไม่ดำเนินการไปตามกรอบขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด นะไอ้ตรงนี้สามารถที่จะยื่นต่อศาลปกครองชั้นต้นเพื่อขอให้เพิกถอนได้ สรุปนะฮะว่า คำวินิจฉัยของกบคตร นะครับถ้าเป็น นะครับ ข้อเท็จจริง ต้องยุติ นะครับหน่วยงานไม่สามารถที่จะนำเรื่องดังกล่าวนั้นไปให้ หน่วยอื่นซึ่งมีอำนาจในการวินิจฉัยได้ก็คือครับศาลปกครองเนี่ย มา พิจารณาได้ ถือว่า ถึงที่สุดในฝ่ายบริหารแต่ไม่ถึงที่สุดสำหรับคู่กรณีซึ่งเป็นตำรวจที่ร้องทุกข์ นะ สองถ้าเป็นเรื่องของเทคนิคการไม่ปฏิบัติตามระเบียบขั้นตอนกฎหมายของกระบวนการพิจารณาวินิจฉัยของศาล ของกปคตร ตรงนี้ไม่ห้าม ไม่ห้ามที่จะให้หน่วยงานนั้นนำประเด็นเรื่องดังกล่าวไปฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น เริ่มต้นที่ศาลปกครองชั้นต้น นะครับแต่จะไปศาลปกครองสูงสุดไม่ได้ นะอันนี้เป็นการเพิกถอนกระบวนการ นะครับว่ารับฟังพยานไม่ชอบไม่สอบปรับนะครับไม่มีการไต่สวน ไม่มีการพิจารณาที่มันคือขัดระเบียบไอ้ตัวนี้ ไปเริ่มต้นที่ศาลปกครองชั้นต้น ดังนั้นผู้บังคับบัญชาที่สอบถามมาว่า คำวินิจฉัยของกบคตรนั้นเนี่ย สามารถฟ้องได้หรือไม่ก็สรุปก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของ การไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับในการ พิจารณา นะครับวินิจฉัย คำร้องทุกข์หรือ ดำเนินกระบวนการอะไรที่ขัดต่อระเบียบ ตรงนี้ สามารถที่จะร้องต่อศาลปกครองชั้นต้นเพื่อให้เพิกถอนคำวินิจฉัยฉบับดังกล่าวได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของข้อเท็จจริง นะครับถือว่าเป็นยุติ ไม่สามารถที่จะนำไปให้หน่วยงานภายนอกก็คือศาล ปกครองเนี่ยนะครับมาวินิจฉัย นะครับกรณี ข้อเท็จจริงได้ ถือว่า ถึงที่สุดนะครับเป็นข้อยุติแล้วผูกพันหน่วยงานนะฮะหน่วยงานต้องปฏิบัติตามไม่ปฏิบัติตามไม่ได้ นะครับไม่ปฏิบัติตามนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับก็จะมีการรายงานไปครับ ไปที่นายกรัฐมนตรีเพื่อ นะฮะ ลงโทษ กับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจหน้าที่กันต่อไป นะครับเพราะว่าถ้าผบ.ตร.ไม่ปฏิบัติตามเคสนี้นะครับ เคสการจัดอาวุโสจัดอะไรใหม่จัด สายงานใหม่ถ้าผบ.ตร.ไม่ปฏิบัติตาม ผู้บังคับบัญชาของผบ.ตร.คือใครครับนายกรัฐมนตรี ก็จะต้องมาพิจารณา เรื่องของ มาตรการทางอาญาและทางวินัยกันต่อไป ครับอันนี้คือ คำตอบที่ให้กับทางด้านของข้าราชการนะครับว่า มติของกพคตรนั้น ฟ้องเพิกถอนต่อศาลปกครองได้หรือไม่ เห็นนะฮะ ผมดรชาลอนะครับพันตำรวจโทดรประชาโทมนิครับ กับนิติกร กลุ่มงานคดีปกครอง กองคดีปกครองและคดีแพ่งนะครับ มีอะไรก็
ไอ้หนุ่มหน้ามน
เรียกใช้บริการได้นะครับสอบถาม ข้อกฎหมายได้นะครับ
คน
ศูนย์ แปดหก
ประโคนชัย
แปดสี่เก้า สี่แปดเจ็ดหก นะครับสวัสดีครับ
น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชี